ผมเสร็จธุระแล้วตอนนี้ก็ว่างแล้ว คุณอยากพาผมไปไหน
หิวไหม ไปกินข้าวกัน
ไปดิ
ไปรถฉันนะ เสร็จฉันละ
ยิ้มอะไรอ่ะ วันหลังถ้าจะผูกโบก็ผูกให้มันแน่นๆสิ ถ้าเกิดโบมันบังตาขึ้นมาหกล้มอ่ะ รุ่นนี้แล้ว อะไรมันหายากนะ
เสร็จ Xong, chấm dứt. ธุระ công việc. ว่าง trống không, rỗi rãi, rảnh. อยาก muốn. พา đưa, dẫn. หิว đói. กินข้าว ăn cơm. รถ xe.ยิ้ม mỉm cười. วันหลัง hôm sau. Phục, buộc. แน่น chặt, chật. Băng, che, đậy, chặn, giấu giếm. หกล้ม ngã. Run, khóa, bậc, đàn, hạng, non, trẻ. อะไหล่ phụ tùng. เจ็บ đau, ốm, bệnh.
ผมเสร็จธุระแล้วตอนนี้ก็ว่างแล้ว คุณอยากพาผมไปไหน
หิวไหม ไปกินข้าวกัน
ไปดิ
ไปรถฉันนะ เสร็จฉันละ
ยิ้มอะไรอ่ะ วันหลังถ้าจะผูกโบก็ผูกให้มันแน่นๆสิ ถ้าเกิดโบมันบังตาขึ้นมาหกล้มอ่ะ รุ่นนี้แล้ว อะไรมันหายากนะ